สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chadaporn odjai สาขาชีววิทยา จะมารายงานปัญหาจากครูผู้สอนและผู้เรียน นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ สาระสำคัญของการปฏิรูปการเรียนรู้ คือการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมในการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นประโยชน์ที่ผู้เรียนจะได้รับ พร้อมคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นสิ่งสำคัญ ปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน มีนิสัยรักการเรียนรู้ตลอดชีวิต สาเหตุแห่งปัญหาจากครูผู้สอนในสถานศึกษา มีดังนี้ 1. ครูผู้สอนไม่เห็นความสำคัญของนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ 2. ครูผู้สอนขาดประสบการณ์ 3. ครูผู้สอนปฏิเสธการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 4. ครูผู้สอนขาดความรู้ในการสร้างชิ้นส่วน สื่อ หรือองค์ประกอบต่างๆ 5. ครูผู้สอนไม่มีเวลาเพียงพอที่จะศึกษา เรียนรู้คุณลักษณะเฉพาะของนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ 6. ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจด้านการพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ผ่านเครือข่ายน้อย 7. ที่ชำนาญการในการสอนโดยใช้เครื่องมือและสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศยังมีไม่เพียงพอ และสาเหตุแห่งปัญหาจากผู้เรียน 1. ผู้เรียนมุ่งเน้นการเข้าหาสิ่งบันเทิง เกม หรือการเข้าสังคมการพูดคุยมากกว่าการเข้าสู่ด้านการเรียนรู้ 2. ผู้เรียนขาดความตั้งใจในการเข้าเรียนรู้ 3. ผู้เรียนใช้เครื่องมือในการสืบค้นข้อมูลไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสม 4. อุปกรณ์ไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้เรียน 5. ผู้เรียนเน้นความสนุกสนาน ขาดการใฝ่รู้ 6. การทำงานของระบบเครือข่ายและคอมพิวเตอร์ในห้องเรียนที่ค่อนข้างช้า 7. เวลาในการใช้งานและเรียนรู้ในสถานศึกษามีน้อยเกินไป 8. ขาดการปลูกฝังการเป็นสังคมแห่งนักอ่านข้อมูลที่ต้องการ 9. เครือข่ายบางเครือข่ายไม่สมบูรณ์ทำให้ไม่สามารถเข้าไปสืบค้นหาได้ และแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ มีดังนี้ 1. ส่งเสริมให้ครูผู้สอนมีความรู้ทักษะการสร้างสื่อ 2. ส่งเสริมให้มีการพัฒนาสื่อหรือบทเรียน 3. เร่งพัฒนาช่องทางการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ 4. กำหนดวิธีการให้ผู้เรียนเข้ามาใช้งาน และ 5. ส่งเสริมให้ครูและผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง ปัญหาและผลกระทบด้านสังคม ปัจจุบันมนุษย์เราได้รับประโยชน์มหาศาลจากการใช้ช่องทางเครื่องมือทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ใช้เป็นช่องทางในการเข้าถึงข่าวสาร ความรู้ สาระบันเทิง การติดต่อสื่อสาร ซึ่งเทคโนโลยีเครือข่ายได้ผสมผสานกลไกการเชื่อมโยง ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ สื่อพกพาต่างๆ ระบบโทรศัพท์ ต่างเชื่อมโยงเข้าถึงกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ และปัญหาทางสังคมที่พบมากที่สุดนะคะ 1. มีผลต่อความคิดและพฤติกรรมของมนุษย์ 2. ทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ที่มีพัฒนาการที่ดีและรวดเร็วขึ้น 3. เกิดการแพร่กระจายของข้อมูลที่เป็นเท็จมากขึ้น 4. เกิดข้อมูลหลอกลวง 5. สะดวกสบายมากขึ้นแต่ก็มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นตามไปด้วย 6. เกิดการบุกรุกโจมตีข้อมูลองค์กรและส่วนราชการ 7. มีผลกระทบต่อการศึกษาผู้เรียนเด็กติดเกมมากขึ้น 8. เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ 9. นำเทคโนโลยีมาใช้ในทางที่ผิด 10. เป็นช่องทางในการเกิดอาชญากรรม 11. เกิดการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เราจะมีแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังนี้นะคะ ใช้แนวทางสร้างจริยธรรม 2. ใช้แนวทางการควบคุมสังคมโดยใช้วัฒนธรรมที่ดี 3. การสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมชุมชน 4. ใช้แนวทางการเข้าสู่มาตรฐานการบริหารจัดการการให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันองค์กรต่างๆ 5. ใช้แนวทางการบังคับให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมาย ค่ะสำหรับเนื้อหาปัญหาระหว่างครูผู้สอนและผู้เรียนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูลได้จากที่อยู่ดังนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ